นี่คือ sausage คุง
สวัสดีครับ
และบอยปกรณ์
เปิดหมดเปลือกทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
แบไตไส้กรอกซีพี และนี่คือแก๊งชุดดำ
ไปช่วยป้อนข้าวน้องเขาดีกว่า กินหน่อยนะ อ้าปากกว้างๆอ้ำ
แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ปรากฏขึ้น เฮ้ย อะไรเนี่ย บอยทำอะไรสักอย่างสิ
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เข้าใจแบบนี้ ดูนี่เลย
แบไตไส้กรอกซีพีตอนที่1จริงหรือไม่ไส้กรอกทำมาจากเศษหมูเศษไก่เศษกระดูกไส้กรอกซีพีไม่ได้ทำมาจากเศษหมูเศษไก่เศษกระดูกเราเลือกใช้แต่หมูสดไก่สดที่มีคุณภาพมาผลิตและควบคุมความสดใหม่ของเนื้อสัตว์อยู่เสมอเพื่อให้มั่นใจว่าไส้กรอกซีพียังคงคุณค่าทางโภชนาการไส้กรอกซีพีจึงมีโปรตีนสูง แล้วก็กลับสู่ช่วงเวลาดีๆ
ว้าว
<laughs> ทะเลนจริงๆ
กินอะไรอ่ะ
เฮ้ย แล้วแก๊งชุดดำก็กลับมาอีกครั้ง
อ่ะ ดูกันอีกที
แบไตไส้กรอกซีพีตอนที่2จริงหรือไม่ไส้กรอกที่ผ่านการรมควันจะมีสารทาซึ่งเป็นสารก่อมะเร็ง ในการผลิตไส้กรอกซีพีที่ผ่านการรมควันนั้นเราใช้เครื่องรมควันที่สามารถกรองสารทาได้ไส้กรอกซีพีจึงปลอดสารทาแน่นอน 100% ไส้กรอกซีพีจึงมีสีกลิ่นที่หอมและปลอดภัย
หอมอ่ะ
เหตุการณ์มันจะจบลงแค่นี้แต่แล้ว นั่นอะไรอะบอย
อะไร เรียกจังเลย
บอยดูนู่น
หืม
ไม่ใช่อีกทางทางโน้น
เฮ้ย อ่ะ ดูเลย
แบไตไส้กรอกซีพีตอนที่3จริงหรือไม่ไส้กรอกใส่ดินประสิว ไส้กรอกซีพีไม่ใส่ดินประสิว เราผ่านการตรวจสอบจากห้องปฏิบัติการแล้วว่าไส้กรอกซีพีปลอดภัยได้มาตรฐานโลกและไม่มีดินประสิวแน่นอน
โห พี่ครับ มาลุกขึ้นมาเถอะครับ
ไปดีกว่า หมดอ่ะ
อ๋อ
หอม น่ากิน ขอกินคำได้ป่ะน่า
ไม่เอาพี่บอย
ขอกินหน่อยกรรมกร
แน่จริงก็จับไม่ได้
เข้าใจกันแล้วสินะว่า
ไส้กรอกซีพีอร่อยปลอดภัยใครๆก็กินได้
ใช่